กรมการค้าภายในจับมือไทย airasia ดันเมนูอาหารจากลำไยมังคุดและสับปะรดภูแลเสิร์ฟบนเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศอาทิไก่ทอดซอสลำไยโอเอ๋วน้ำลำไยยำมังคุดกุ้งสดและพิซซ่าฮาวายเอียนสับปะรดภูแลค่ะพร้อมเตรียมต่อยอดสู่กุ้งและปลากระพงเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดใหม่โดยนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในประชาสัมพันธ์การจำหน่ายเมนูอาหารเครื่องดื่มบนเครื่องบินสายการบินไทย airasia โดยสืบเนื่องจากที่กรมการค้าภายในเซ็น เอ็ม โอ ยู กับไทย airasia ในการรับซื้อผลไม้สดจากเกษตรกรเป้าหมาย หนึ่งพัน ตันในระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ โดยไทย airasia จะนำผลไม้มาเป็นวัตถุดิบในเมนูอาหารทั้งคาวและหวานจำหน่ายบนเครื่องบินทั้งในและต่างประเทศ โดยเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ ร่วมกับบริษัทไทย airasia นะครับ เรามาอยู่กันที่การท่าอากาศยานนะครับ ดอนเมืองนะครับ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการอยู่ด้วยกับเรานะครับ วันนี้เรามาเพื่อที่จะโปรโมทนะครับเมนูนะครับ สำคัญที่เรานำขึ้นไปจำหน่ายบน flight บินของของสายการบิน airasia นะครับ ซึ่งเมนูเหล่านี้นะครับรังสรรค์มาจาก สินค้าจากพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากลำไยนะครับ มังคุดหรือว่าสับปะรดภูแลก็ดีนะครับ ซึ่งนำมาเป็นเมนูต่างๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับเหลือพี่น้องเกษตรกรในการที่จะ ซื้อนะครับสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆนะครับ แล้วเอามาทำเป็นเมนูเพื่อยกระดับนะครับคุณค่าของอาหารนะครับ ไปยังที่ เสิร์ฟบนสายการบิน airasia นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความร่วมมือนะครับที่เราร่วมมือกับทางบริษัทไทย airasia ในการเข้าซื้อสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มนะฮะและหวังว่านะครับ ขอให้ประชาชนนะครับได้อุดหนุนแล้วก็ได้ทดลองลิ้มลองนะครับเมนูต่างๆจาก ทางสายการบิน airasia นะครับต่อไปอย่างต่อเนื่องก็ชัดเจนนะครับ อย่างมังคุดเนี่ยนะครับก็มีการเข้าซื้อตั้งแต่ของภาคตะวันออกนะครับ รวมไปถึงมังคุดจากนครศรีธรรมราชในภาคใต้นะครับ ในขณะที่ลำไยนะครับหลักๆเนี่ยก็คือมาจากทางภาคเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีการซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยเราตั้งเป้าเบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ตันตลอด หนึ่ง ปีนี้นะครับ แล้วก็คาดว่ายังมีสินค้าตัวอื่นๆอีกนะครับ ที่ทาง บริษัท airasia นะครับสามารถที่จะเอาไปรังสรรค์ได้อีกนะครับ หรืออย่างสับปะรดนะครับก็จะเอามาจากที่เชียงรายเป็นต้นครับ มีหลายๆตัวครับผมนะฮะก็จะมีตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็แล้วแต่แต่อย่างตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางลำไยเนี่ยได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะในเมนูเรื่องของโอเอ๋วลำไยนะครับ เป็นการ รวมกันระหว่างนะครับโอเอ๋วจากภูเก็ตแล้วก็ลำไยจากลำพูนเชียงใหม่นะครับเอามาผสมนะครับทำเป็นเมนูเครื่องดื่มนะฮะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีอาจจะมีการสั่งซื้อเพิ่มนะครับผม
นั้นสำหรับเมนูใหม่ในวันนี้นะคะ ที่เราจะนำมาให้ทุกท่านได้ชิมกันนะคะ นั่นก็เป็นเมนูที่เราได้รังสรรค์เมนูสุดพิเศษมาแล้วนะคะ ภายใต้ธีมอาหารใต้ใกล้ฉันนะคะ Southern Thai Delight ค่ะ โดยเราใช้ผลไม้จากเกษตรกรไทยอย่างลำไยนะคะ มาเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ ในการรังสรรค์เมนูทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตผายมือมาทางด้านนี้นะคะ ซึ่งเราได้โชว์เอาไว้แล้วนะคะ กับเมนูแรกนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่ซอสลำไยนะคะ ซึ่งเราใช้อกไก่คุณภาพดีนะคะ ชิ้นพอดีคำค่ะ หมักกับเครื่องปรุงสูตรเฉพาะของ Air Asia นะคะ จากนั้นค่ะนำไปทอดให้กรอบกำลังดีนะคะและราดด้วยซอสลำไย สูตรเข้มข้นกลมกล่อมที่เคี่ยวอย่างพิถีพิถันนะคะ เปรี้ยวหวานลงตัวนะคะ จากนั้นเราเสิร์ฟร้อนๆนะคะ โรยด้วยหอมเจียวค่ะ รับรองว่ากัดคำหน่อยก็อร่อยทุกคำนะคะ มากันต่อที่เมนูที่สองนะคะ ทานอาหารคาวแล้วอย่าลืมทานอาหารหวานนะคะ นั่นก็คือของหวานในรูปแบบเครื่องดื่มค่ะ โอเอ๋วน้ำลำไยสดที่ทุกท่านบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ ซึ่งเราใช้เป็นรูปแบบของสิงห์เหนือเสือใต้อย่างที่บอกไปนะคะ โอเอ๋วจากภูเก็ตซึ่งเป็นโอเอ๋วแท้ๆนะคะ ก็ลำไยจากลำพูนนะคะ และยังมีเคี้ยวเพลินนะคะกับ superfood จากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกจิเบอรี่นะคะ ข้าวบาเล่นะคะ และก็ลูกเดือยนะคะ ให้ความหอมหวานแต่เป็นหวานที่หวานน้อยนะคะ และเป็นความหอมจากลำไยสดๆ แท้ๆ ลูกโตๆนะคะ รับรองค่ะว่าสายสุขภาพนะคะ ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ เดินทางกับ Air Asia นะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ ในเที่ยวบินไทย Air Asia และ Air Asia X นะคะ รับรองว่าจะได้พบกับความอร่อยนี้อย่างแน่นอน และเรามาร้อยแรงไปกับทุกการเที่ยวบินเดินทางกับ Air Asia ขอบคุณค่ะ